ค่ะก็ขอสวัสดีนะคะท่านผู้ชมแฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะค่ะวันนี้ก็เป็นวันที่ 12 พฤษภาคม พ.ศ. 2566 นะคะซึ่งวันนี้ก็จะมาตามต่อนะคะสูตรคำนวณของอาจารย์ยอดนะคะ ก็สำหรับงวดที่ผ่านมาสูตรของอาจารย์ก็เข้าแต่เลขวิ่งนะคะสำหรับตัวจับคู่ก็หลุดนะคะท่านผู้ชมเนาะเฉียดไปเฉียดมานะคะแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าเลขวิ่งของอาจารย์ก็ยังคงเดินดีนะคะงวดก่อนเลขวิ่งให้4 5 6ก็เข้า5กับ6นะคะ2ตัวล่างนะคะ เพราะว่าตัว2ตัวล่างออก6 5นะคะท่านผู้ชมก็ถือว่าเดินดีนะคะสำหรับเลขวิ่งนะคะซึ่งวันนี้อาจารย์ก็พร้อมที่จะมาแบ่งปัน FC ทุกท่านเหมือนเช่นเคยนะคะ ก็ก่อนอื่นแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะและที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆคลิปเด็ดๆจากละออง channel นะคะอยากได้เลขเด็ดเดี๋ยวแอดจัดให้นะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับอาจารย์พร้อมกันเลยค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับละอองหรือ FC ทุกท่านครับวันนี้ผมก็มาตามเคยตามนัดครับเพราะว่าเลขชุดนี้ก็ผมคือว่าเลขบนคือให้ชุดเต็มเลยครับประมาณ36คู่แต่ผมจะตัดให้อยู่ประมาณคือทดลองตัดดูครับ
ค่ะ
เอางวดแล้วก็ตัดแหละครับเพราะตัด19ออกมันเป็นเลขดับครับก็ตัด19 โยนทิ้งไปเลยครับมันก็
อ๋อ อ๋อ
เป็นเลขดับด้วยงวดที่แล้วไป
ค่ะก็เลยหลุดเนาะ
ครับ ก็ต้องขอนั่นแหละต้องขออภัยครับคือมันเป็นเลขดับเลขตัวนี้19นะเพราะเลขมันออกเยอะแล้วอย่างนี้นะก็เลยตัดสินใจทิ้งไปก็หลุดไปเลยครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ
ครับก็เอาแค่นั้นนะครับไม่ต้องบรรยายมากหรอกครับเขาขอ แค่นี้แหละครับก็นั่นแหละเดี๋ยวให้ละออง
อ๋อค่ะเพราะว่าอาจารย์ก็คำนวณเสร็จแล้วเนาะ
ใช่ใช่ใช่เสร็จแล้วครับ
วันนี้ก็มานำเสนอชุดเต็มแต่ว่าจะเน้นตัวเลขให้เนาะ
ใช่ชุด เน้นตัวเลขให้ครับก็จะให้ชุดเต็มทุกงวดอย่างนี้แหละครับจะเน้นแต่ละงวดอย่างนี้นะครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ อ๋อค่ะค่ะ
ครับจะมีเลขดับมาฝากด้วยประมาณหลายคู่อยู่ บางอาจารย์ก็อาจจะไม่มีเลขดับเยอะขนาดนี้แต่ผมเลขดับก็26คู่
อ๋อ อ๋อ
26คู่ทุกงวดครับ
เลขดับแต่ว่า
ก็ให้ท่านติดตามไปเลยครับ
ค่ะแต่ว่ายังไม่เคยนำเสนอเลขดับของอาจารย์เนาะ
ยัง ครับครับยังไม่เคยนำเสนอคืองวดนี้เป็นชุดที่แรกแต่
อ๋อคือ งวดนี้งวดแรกเนาะสำหรับเลขดับเนาะ
งวดแรก ครับครับที่ผ่านมาในปีนี้คือหลายปีมาแล้วก็มันไม่เคยเข้านะครับผมก็เลยลองเอามาดูเห็นเขา
อ๋อ
คือทำยังไงเขาใช้เลขดับกันเยอะผมก็เลยอยากลองเอามาใช้ดูเขาบ้างครับ
อ๋อค่ะค่ะอาจารย์เนาะ
ครับครับครับ
ค่ะเพราะว่างวดนี้ก็คำนวณเสร็จแล้วเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ เสร็จเรียบร้อยครับก็ให้ชุดเต็มครับผมก็จะมีไม่กี่คู่หรอกครับก็แค่นั้นนะครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะค่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวเลขพร้อมกันเลยค่ะ
ครับครับ
เดี๋ยวเรามาดูสูตรคำนวณของอาจารย์ยอดนะคะ เป็นเลขชุดเต็มนะคะ เลขครัวโบราณชุดเต็มนะคะ เล่นบนอย่างเดียวนะคะ อาจารย์บอกมานะคะ ท่านผู้ชมเนาะ งวดวันที่ 16 พฤษภาคม พ.ศ. 2566 นะคะ เดี๋ยวจะนำเสนอชุดเต็มไปก่อนนะคะ ก็จะมี 01 11 21 22 23 29 30 31 33 34 39 41 44 45
49
โอ้ ไม่ใช่ 45 49 เนาะ
ใช่
44 เสร็จ 49 50 51 52 53 59 ใช่ไหมคะอาจารย์ 59 แล้วก็
ใช่
60 61 62 63 64 69 70 71 72 73 74 79 80 81 82 83 84 86 89 และก็ 91 นะคะ
ครับ บนอย่างเดียวครับ
ค่ะ อันนี้คือชุดเต็มเนาะ
ชุดเต็มครับ
ชุดเต็ม แต่ว่าวันนี้อาจารย์ก็จะมาเน้นให้นะคะ
เน้นให้ครับ คือ
ตัวที่เน้นคือวงกลมสีแดงใช่ไหมคะอาจารย์
สีแดงครับ อ๋อ ตัวกันก็สีน้ำเงินครับ
อ๋อ ค่ะ คือตัวที่เน้นสุดๆ ให้มาสองชุดนะคะ
สาม สาม
โอ้ สามชุดนะคะอาจารย์ อ๋อ
ครับ
เน้นให้มาสามชุดนะคะ ก็จะมี 33 63 แล้วก็ 83 นะคะ อันนี้คือชุดเน้นสุดๆ สำหรับสูตรของอาจารย์ยอดนะคะ
ครับ
แล้วก็ตัวรองนะคะ ตัวรองก็จะมี 44 49 62 73 74 แล้วก็ 81 นะคะ
ครับ
อันนี้คือตัวรองนะคะ ท่านผู้ชมเนาะ
ครับ ใช่แล้วครับ
แล้วก็เลขวิ่งในงวดนี้นะคะ ให้ 3 4 6 นะคะ แต่เน้นสุดๆ เม็ดเดียวคือ 3 เม็ดเดียวนะคะ สำหรับสายวิ่งนะคะ ตัวรองคือ 4 นะคะ เลขวิ่งนะคะ เพราะว่างวดก่อนมันเข้าสองตัวเลยเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ ครับ
งวดก่อนให้ 3 เออ ไม่ใช่ 4 5 6
4 5
ก็เข้าเลข 5 กับเลข 6 เนาะ
ครับ
งวดนี้ให้ 3 4 6 นะคะ
ครับ
แต่ว่าเน้นสุดๆ คือ 3 เม็ดเดียวนะคะ สำหรับสายวิ่งนะคะ
ครับ
ห้ามพลาดนะคะ เพราะว่าเลขวิ่งของอาจารย์ก็เดินดีนะคะ
ครับ
และก็สามตัวให้มาสี่ชุดนะคะอาจารย์
ครับ สี่ชุดครับ
สามตัวก็จะมี 883 833 583 83 แล้วก็ 533 นะคะ
ครับแค่นั้นนะครับคืองวดนี้ครับคือ
อ๋อค่ะ
งวดนี้ถ้าไม่ออก83ก็ต้อง33ครับเลขอาจจะเป็นเลขเบิ้ลครับ
อ๋อ ค่ะอาจารย์
เลขงวดนี้ครับ
เนาะ ก็ให้ FC ลองพิจารณาดูนะคะสำหรับสูตรชุดเต็มของอาจารย์นะคะ
ครับ ครับ
ชอบตัวไหนคู่ไหนก็ตามจับด่วนได้นะคะซื้อไว้ได้นะคะท่านผู้ชมเนาะ
ครับเลือกเอา36คู่มันจะมีอยู่ในนี้คู่หนึ่งครับ
ใช่ค่ะแต่
ชุดเต็มมีอยู่ในคู่หนึ่งผมอาจจะตัดผิด ตัดเนี่ยอาจจะไม่เก่งครับผมบอกว่าตัดไม่เก่งครับ
อ๋อ ค่ะให้เลือกซื้อตัวที่เราชอบเนาะอาจารย์เนาะ
ครับให้เลือกซื้อเอาตัวที่เราชอบครับอย่าคิดว่ามันมากผมคิดว่ามันไม่มากนะครับ
อ๋อค่ะ
ดูไปแล้วก็คือมันถูกด้วยครับมันถูกจริงๆครับ
ค่ะถ้าชอบก็จัดเนาะ
คือมันเป็นคู่ตูด คือสมมุติว่าได้อะไร 83388นี่ท่านก็กลับด้วย
อ๋อ อ๋อต้องกลับด้วยเนาะอาจารย์เนาะอ๋อ
ครับ ต้องกลับด้วยครับบางทีมันถูกประมาณ 4-5 งวดมันก็กลับครั้งหนึ่งอะไรอย่างนี้นะนั่นนะครับครับ
ค่ะ
ครับแต่มันจะกรุงไปตลอดมันจะไม่มีไม่เกิน5 6 7 งวดมันก็กลับอย่างนี้นะนั่นแหละเพราะมัน
อ๋อค่ะเพราะว่า
ครับ
สูตรของอาจารย์ก็จะเน้นบนอย่างเดียวเนาะ
ใช่เน้นบนอย่างเดียวครับดูเลยครับมีอยู่คู่หนึ่งเดี๋ยววันที่16เดี๋ยวท่านก็เห็นเนี่ย36คู่เนี่ยมันจะอยู่ในนี่แหละคู่หนึ่งแต่การตัดนี่อาจจะไม่เก่งครับแล้วก็มีเลขดับมาฝากด้วยครับนี่
ค่ะค่ะ อ๋อ ค่ะอาจารย์ อ๋อ
26คู่อาจารย์อื่นอาจจะไม่เยอะเท่าผมผมให้เลขดับเยอะอยู่
ค่ะค่ะ
ครับกลับพร้อม
เลขดับคือไม่ต้องซื้อใช่ไหมคะอาจารย์เนาะอ๋อ
ใช่ใช่ใช่ไม่ต้องซื้อครับ
เลขดับของอาจารย์นะคะก็ตามนี้ได้เลยนะคะท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าอาจจะหลายตัวไปหน่อยนะคะ
ครับ ใช่ใช่ใช่นั่นแหละ หลายตัวดูเลยครับดูเอาเลยครับครับ
ค่ะ ให้ท่านผู้ชม
ครับเลขดับบนนะไม่ใช่ดับล่างนะ
อ๋อดับบนอย่างเดียวเนาะ
ดับบนอย่างเดียวครับ
อ๋อค่ะค่ะ
ล่างไม่เกี่ยวครับ
ค่ะก็ลองพิจารณาดูนะคะสำหรับเลข
ครับ
สูตรของอาจารย์ยอดนะคะชุดเต็มนะคะและก็พร้อมเลขดับในวันนี้นะคะก็ตามนี้ได้เลยนะคะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ ชุดเต็ม ครับ
ให้ท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้ลุ้นไว้ดูนะคะว่า
ไว้ดูทุกงวดครับว่าดูว่าปีหนึ่งปีหนึ่งนี่เลขชุดใหญ่เนี่ยมันจะผิดหรือไม่ผิดยังไงผมอยากให้ดูแค่นี้นะครับนั่นแหละ
ค่ะ อ๋อค่ะค่ะ ค่ะอาจารย์เนาะ
คือมันจะเป็นงวดแรกให้นี่ครับ
อืมค่ะ
คือหยุด ให้นานนั่นแหละพอเจาะไปเจาะมาเหมือนงวดแล้วก็เลข19นะผมก็ตัดทิ้ง นั่นแหละมันเป็นเลขดับเลขดับของไอ้มันจะมีอาจารย์อื่นต่างหากนะนั่นแหละ
อ๋อ อ๋อค่ะค่ะ
มัน คือดับหมดนั้นปีหนึ่งมันดับประมาณมันถูกดับประมาณ4 งวดปีละ4 งวดนี่นะเอามาใช้ปั๊บมันก็โดนเต็มๆเลยงี้นะ
อ๋อค่ะค่ะ
นั่นแหละ ครับ
งวดนี้ยังคงมั่นใจในสูตรไหมคะอาจารย์
มั่นใจครับไอ้ที่ ชุดเต็มนี่มั่นใจอยู่ครับมั่นใจอยู่ครับมั่นใจ 100%ครับแต่ว่าตัวตัดนี่ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกครับเพราะมันตัดไม่เก่ง
อ๋อ ค่ะ อืม
ขอให้ FC เอาไปเป็น คือแนวทางอะไรก็ได้ หรือเป็นแม่พิมพ์ก็ได้ครับในเลขบนครับ
อ๋อ
คือว่าแน่นอนอยู่ครับเพราะเลขไม่ค่อยผิดเลขบุรีจะไม่ผิดง่ายๆครับ
ค่ะอาจารย์ อ๋อค่ะ
ผิดก็คือผิดกลับแค่นั้นนะก็นั้นมีแค่นั้นเคยทำมานี่ครับ
อ๋อ ค่ะ
แต่ก่อนผมทำ45แต่ทุกวันมันอยู่36คู่
อ๋อ
ครับผมจะลดไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับ
ค่ะ
ครับเอาแค่นั้นแหละครับ
วันนี้ก็จะเน้นสามเนาะอาจารย์เนาะ
ครับสามผมคิดว่าสามครับ
หลักสามนะคะอ๋อ
สามเลข
เพราะว่า
เพราะว่าเน้นสามเด่นสามรองสี่อย่างนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะอาจารย์ ก็ให้ FC พิจารณาดูนะคะว่าจะชอบตัวไหนคู่ไหนนะคะถ้าชอบก็จัดตามอาจารย์ได้นะคะถ้าชอบนะคะไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะไม่ว่ากันเนาะเพราะ
ครับ ครับครับ ครับได้ได้ครับครับคือให้คือไว้ให้ไปดูอย่างนี้นะดีกว่าเราไปหามาไปดูแนวทางครับคือไม่ใช่ว่าเอ๊ะให้เล่นทั้งหมดผมไม่เคยให้เล่นคือผมก็อยากให้ว่าเอ๊ะมันถูกจริงไหมอย่างนี้นะแต่ผมพูดอันจริงผมลง
ค่ะไว้ดูเป็น แนวทางเนาะ ค่ะ อ๋อค่ะค่ะ
story ผมลงแค่ชั่วโมงเดียวเนี่ยคนดูเป็นพันนะนี่เลข36คู่นี่ครับนั่นนะทุกงวดเลยครับ
อ๋อค่ะค่ะอาจารย์ แสดงว่าอาจารย์มีคนติดตามเยอะเนาะ
ก็ เยอะเยอะอยู่ <laughs> เยอะอยู่
<laughs> มีลูกศิษย์ลูกหาเยอะนะอาจารย์เนาะค่ะค่ะ
ครับครับ เยอะครับ แต่เขาขอผมว่าคู่สองคู่ผมให้ไม่ได้ผมก็บอกนี่นะถ้าให้ไปมันก็เสียเงินพวกท่านก็ให้ท่านดูเอาเองครับอยู่ในนี้
ค่ะวันนี้ก็เน้นให้แล้วสามคู่เนาะอาจารย์เนาะ
ครับสามคู่ครับก็อย่าไปเล่นเยอะนะไอ้สามคู่นะครับเล่นนิดๆหน่อยๆครับมันก็ไม่เก่งเท่าไรดอกเรื่องตัดเนี่ย
ค่ะ สามคู่ก็มี33 63แล้วก็83นะคะ
ครับครับครับ
เนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
มั่นใจไหมคะอาจารย์งวดนี้
มั่นใจครับมั่นใจคือ
อ๋อ
ที่ผมให้ในเลขชุดใหญ่นี่มั่นใจแต่ตัดนี่ก็ยังว่าเลยเนาะงวดแล้วมันยังไม่เข้าเลยนี่ครับก็อย่าไปเล่นเยอะแต่ไอ้
อ๋อ ค่ะ
ที่ผมให้นี่ที่ชุดเต็มนี่มั่นใจครับมั่นใจอยู่
อ๋อมั่นใจชุดเต็มเนาะ
ชุดเต็มครับเพราะว่าผมตัดมันตัดไม่เก่งครับ
อ๋อค่ะ
เดี๋ยวก็ดูเอาครับ ดูเป็นแนวทางไปเรื่อยๆครับมันจริงไหมอะไรไหมอย่างนี้นะถ้าผิดก็คือผิดกลับแค่นั้นแหละ
อ๋อค่ะค่ะ
ครับตามเคยทำมาบางทีถูกประมาณ5 6 7งวดอย่างนี้ก็ กลับคนเขาซื้อเยอะแยะนี่ตามผมนี่เยอะแยะเขาเอาไปซื้อคือผมเจาะไม่ถูกเขาก็ไปฟังอาจารย์อื่นมาตัดบ้างอะไรบ้างเขาก็ได้ไปครับนี่นะ
ค่ะอาจารย์ อ๋อ ค่ะค่ะ
ผมตัดไม่เก่ง
เดี๋ยวให้อาจารย์อวยพรให้ FC หน่อยค่ะอาจารย์
ครับขอให้ FC ทุกท่านสวัสดีครับอวยพรให้ FC ทุกท่านได้ติดตามดูไปเรื่อยๆครับก็ไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรครับคือผมให้แนวทางท่านเฉยๆครับคือมันทำได้แค่นี้แหละงวดหนึ่ง36คู่36คู่แต่ยังไม่ผิดนะเข้ามาในปีนี้ยังไม่ผิดแล้วก็ยังไม่กลับด้วยครับนี่
ค่ะ อืม
ครับครับยังไม่กลับงวดแล้วผมก็ตัดคือตัด19ออกมันก็หลุดไปเพราะว่าให้น้อยตัวไงนะครับงวดนี้ผมก็ให้33
อ๋อ ค่ะ อ๋อค่ะ
83แล้วก็63 ครับก็คือโชคอย่างนี้เนาะทำได้
ค่ะ ค่ะค่ะอาจารย์
ครับขอให้ FC ทุกท่านได้โชคดี นั่นแหละทางช่องละอองให้รวยยกช่องหรือให้ FC ทุกท่านได้ตามไปเรื่อยๆครับขอสวัสดีครับทุกท่าน FC ทุกท่านครับ
ค่ะวันนี้ขอบคุณอาจารย์มากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับครับ ครับ